เปิดภาพในอดีตของเธอคนนี้ ปัจจุบันกลายเป็นนางเอกแถวหน้าของวงการ เป็นอีกหนึ่งนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการเกาหลีเลยก็ว่าได้ สำหรับพัคมินยอง นางแบบชาวเกาหลีใต้ เป็นที่รู้จักการแสดงบทนำในละครโทรทัศน์เรื่อง บัณฑิตหน้าใส หัวใจว้าวุ่น และซิตี้ฮันเตอร์ รักไหมนะเลขาคิม นอกจากนี้เธอยังได้แสดงภาพยนตร์แนวสยองขวัญเรื่อง The Cat โดยเธอนั้นเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ปี 2549 จากบทรองๆ จนตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกขวัญใจของใครหลายๆคนแล้ว แถมยังกวาดรางวัลมานับไม่ถ้วน อย่างล่าสุดเมื่อปี 2562 กับรางวัล Asia Artist Award สาขา AA Best Artist สาขานักแสดงละคร สาวคนนี้ก็กวาดเรียบบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ และนอกจากเรื่องฝีไม้ลายมือที่ไม่ธรรมดาแล้ว เรื่องความสวยยิ้มหวานของสาวคนนี้ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา